สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภโสคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดี FC สายัน ซาว1997นะครับเมื่อนี้ เลิกงามย่ามดีครับเอารถ12ล้อ ติดเครื่องเสียงระบบไฮดรอลิก10ระบบไฮดรอลิกเลยครับเด้อ นะครับเป็นสิริมงคลก่อนออกการออกงานเนาะครับเนาะ กะ พารถมาให้ หลวงปู่หลวงพ่อประจำหมู่บ้านประจำวัด หมู่บ้านดอนจิกเข้านี่แหละครับผม ประจำ หมู่บ้านดอนจิกเนาะครับเนาะนะครับเป็นสิริมงคลให้กับทีมงานอุบลสายันซาวเรา นะครับจะได้มีการมีงานได้หลาย นะครับเนาะวันนี้ ถือโอกาสเดินงามยามดี มาให้หลวงพ่อ นะครับเจิมรถให้เป็นสิริมงคลในการเดินทางไปมา แบบสะดวกสบายปลอดภัย ทุกเส้นทางครับเนาะนะครับทีมงานเฮาก็มาเป็นสักขีพยานคุณเพียบครับมาเบิดกับโกดังครับ มา ร่วมด้วย ช่วยกันมาเบิงมายังมาแย่งครับเป็น สิริมงคลให้รถอุบลสายันซาวนะครับมีงานได้หลาย แล้วก็เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานครับผม นะครับหลวงพ่อมันก็ยังอยู่ข้างบนครับ นะครับ
แต่บุกลัก
เจ้าเสื้อเขาด้วย เดี๋ยวมันเขาจะเจ้านี่เดี๋ยวยามาให้เจ้าชุดหนึ่งนี่ ก็มาเท่าด้วยไหมก็ว่ามันสมบัติมันเท่าว่าซะ
จะเอายาเราเอายาขาพยาธิให้เรา
ว่าก็ว่า คือแบบว่ามันอักเสบอะไรนี่จะไปกินหลอนบ่
นะครับ ท่านสายันวันนี้มาเป็นประธานเอง นะครับเตรียมรถ
เราไม่ได้กินเราอยากซื้อ
สวัสดี FC อาจารย์สันสาวครับวันนี้เป็นเลิกงานยามดีครับ ยามดีคือรถเฮาพร้อมโซเฟอร์พร้อมทีมงานทุกการทุกฆาตกรพร้อมไอ้ไส้ยิ่งพร้อมหลวงพี่พร้อม
นั่น นั่น นี่คือก็พร้อม
ครับนี่ละ
มือได้ดีหมดทุกอย่าง
โอ้เย็นดีครับเย็น
มึงพ่อมึงมือดี
ครับ
เป็นมือสันวันดีครับ
ถ้ามาถามว่ามือได้มือดี
นี่ก็มืออาจารย์สันก็ว่างครับ
มือได้พร้อม
มาบ้างครับ
ขณะอาจารย์สันมาอยู่กับบ่มือดีเลย
บ่ได้หรอก
แม่นะครับมาเลย
ไม่ทุกคนพร้อมแต่ว่าอาจารย์สันบ่พร้อมก็
ถ้ามันออก
นี่ครับ
บ่ดี
บ่พร้อม
ได้น้ำมนต์นะครับ
บ่อยู่กับบ่พร้อมอีก
หดน้ำมนต์ครับหลวง
เอาหัวน้ำมนต์ครับหัวน้ำมนต์
เนาะ มันบ่พยานเนาะ
พ่อหดน้ำมนต์ให้ทีมงานเฮา
นี่แหละมันมือดี
เป็นสิริมงคลให้อยู่ดีไม่แห้ง
พี่น้องพร้อมกันนี่แหละมันมือดีที่สุด
อยู่แดงมีนะครับ
ให้คำ
ทำใคร
เดินทาง
พูด
มัน
ปลอดภัย
บ่ได้คร
มือว่านนี่
สุขสุขคนคั
บ
มันเอาวันจันทร์
รับสำหรับทีมงานอุบลสายันซาว
มันหมานครับ
ไปเหมา
1997ครับ
คุณเศร้า
แต่ว่าห้วย
นี่นะครับ
เพิ่นมาเยี่ยมข้าง
มาเบิ่งน้ำกันแย่งกันนี่นะครับมีแต่ทีมงานเฮาเนี่ยครับ
มันดีมันทุกมือเนาะ มันดีมันทุกมือเลยพ่อเนาะ
มาบ่ทั้งเบิดครับ
อาศัยอยู่
บางคนก็อยู่ไกลเนาะครับเนาะบางคนก็
เมื่อ
ไปงานบางคนก็อยู่ ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภอเนาะครับเนาะบ่สะดวกมาก็บ่เป็นหยังเอาซ้ำผู้อยู่นี่แหละครับผู้มีอยู่นี่แหละครับผมนะ ความดีใจให้นะครับเป็นสิริมงคลนะครับ
ใช่โย่ โอ้ ชัยโยชัยยะ
หมูไม่กล้าเข้า หมูเข้าแล้วของจะขึ้นนะ
พูดไปหาน้ำมัน
คุณ สำหรับทำทาง
ให้หมูจะถือน้ำมันมาได้บ่
นะครับ
จะมา
ฝากไปนี่นะครับรถ12ล้อติดเครื่องเสียงอุบลไซน์ซาว1997ครับระบบไฮดรอลิกครับผมนะครับยังไม่มี วงประจำนะครับเด้อยังหาอยู่ครับ
ถ้าสู้จะมันมาได้
ไปสนใจนะครับไก่สิออกพรรษาเลยเด้อตอนนี้สิเข้าพรรษาเข้าพรรษาปรับก็3 เดือน ออกพรรษาแล้วครับแต่ว่างานก็ต้องมีก่อนออกพรรษานะครับประมาณปลายเดือนกันยายนก็เริ่มเปิดวงเปิดหยังกันแล้วเนาะครับเนาะไปบ่ทันมีทีมงานใดบ่ทันมี เครื่องเสียงครับประจำนะครับเฉพาะหมอลำมูโดยเฉพาะหมอลำมูเนาะ นี่นะครับเฮ็ดมาสำหรับหมอลำมูโดยเฉพาะครับเพราะน้ำสิ่งกระจ่างเลยนะครับขันว่างเนาะครับเนาะ แต่ต้องไปประจำ หมอลำมูพุ่นนะครับประจำการ นี่ครับหลวงพ่อเพิ่นก็เจิมรถให้ทีมงานเฮา
ผมว่าบริการเลยเป็นภาษีน้ำซื่อ
นี่ครับ ก็ เพื่อการเดินทางปลอดภัยนะครับนอกจากมาให้หลวงพ่อเป็นสิริมงคลให้เจิมรถเจิมล่าให้ไปมาปลอดภัยแล้วครับเนาะ ให้มีการมีงานได้หลาย
ไม่
นะครับให้ขึ้น
คือเวสถานการณ์ใหม่ๆเนี่ย หรือทางปลอดภัย
เก็บไว้ดีๆได้ล่ะ
วัดคอ
ยาก
วัดทุกอย่าง
ไปอ้าว
สิ่งไหน
มัดอยู่คอหนา
หนีไปไกล นะครับเลขครับเลข
นะครับเลขถ่ายนะครับเด้อ ถ่ายรถงวดนี้ครับ36กับ34นะ ให้มัก
ตามหาว่าท่านครับ
ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ